สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับชมพูนะคะ ใน challenge เทรดวันละหนึ่งไม้สามสิบวันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าวันนี้ชมพูจะเทรดยังไง ออเดอร์ของชมพูจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ ก็ถือว่ายังรักษาพอร์ตอยู่ในโซนกำไรมาได้ หก วันติดเกินติดกันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีหลุดวินัยบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> คือบางครั้งเราก็อย่าไปเครียดมาก แบบถ้าเราทำผิดกฎ ใช่ว่ามันไม่ถูกต้อง ผิดวินัย ผิดแผนที่เราวางไว้อะ เราก็เสียใจใช่ค่ะ เพราะว่าการทำผิดแบบนี้มันทำให้ภูเนี่ย เกิดความเสียหายของพอร์ตจนไปถึงล้างพอร์ตเนี่ยหลายครั้งแล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ต้อง ความเสียใจอะมีได้ แต่เราต้องรีบแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป แล้วคิดให้ได้ว่ามันไม่ดียังไงสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็รีบไปต่อไม่งั้น คือถ้าเรายังมัวยึดติดกับอดีตอะ คือหมายความว่าผ่านแล้วเราก็เอามาแก้ไขเนี่ย รีบไปต่อนะคะ อย่ามัวอยู่นาน การจมกับอดีตนานๆเนี่ย มันจะทำให้เราก้าวหน้าช้าวันนี้ที่ชมพูหยุดไว้ตรงนี้เลยคือ เพื่อนๆใช่ไหมคะว่าพอชมพูเปิดกราฟมาชมพูมานั่งเทรดประมาณช่วงตีหนึ่งค่ะ คือวันนั้นมันเงียบมันดึกแล้วชมพูก็เพิ่งทำอะไรเสร็จก่อนจะนอนแล้วชมพูรู้สึกว่าสมองชมพูมันโฟล์มากเลย มันกำลังโล่งอ่ะ แล้วมันพร้อมที่จะมานั่งเทรดอ่ะ ก็เลยยังไม่อยากนอนก็เลยมาเทรดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะพอชมพูเปิดกราฟมาเห็นไหมคะว่าตรงนี้มีโดจิ แล้วก็เนี่ยจุดยอดปลายข้างบนเนี่ยค่ะ ปลายไส้ด้านบนของตรงจุดเนี้ยแนวเนี้ยคือตรงนี้ถือว่าเป็นแนวย่อยนะคะ เพราะกราฟเพิ่งคือส่งลงมาได้ไม่กี่แท่งเองอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูน่าสนใจเพราะตรงนี้มันมีแกปอยู่แล้วก็มีโดมีเส้นกริดแล้วตรงเนี้ยถึงจะเป็นแท่งเขียวแรงซื้อนะคะ แต่ภูอ่ะในสายตาภูมองเห็นว่าเขาปิดอยู่ในช่องแกปคืออยู่ระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ค่ะ แล้วแรงซื้อขึ้นมาปิดตรงนี้พอดีปุ๊บมันเหมือนไม่มีไส้เล็กๆน้อยๆข้างบนนี้เลยปิดพอดีมันเหมือนกับแรงซื้อมันหมดเลยอะค่ะ ขึ้นมาแล้วหมดปุ๊บตรงนี้เลยอะแบบพอขึ้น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 มาแล้วมันหมด แล้วแท่งถัดมาคือแท่งนี้เนี่ยเหมือนเขาเปิดตรงเส้นกิจพอดีมากๆอ่ะ คือแล้วมันเปิดแก๊สต่ำลงก็เลยรู้สึกน่าสนใจละ อาจจะสวนเทรนตรงจุดนี้ได้เนี่ยค่ะ แล้วภูก็เริ่ม ทำให้ภาพมุมมองกว้างขึ้นแล้วภูก็เริ่มสังเกตว่าจุดไฮตรงนี้กับตรงนี้มันต่ำลง ก็จะสวนได้เนี่ยภูรอสวนเลยนะคะ เนี่ยรอรอแล้ว นี่เพื่อนดู พอภูเห็นขึ้นมา reject ข้างบนปุ๊บภูก็จะกดเลยทันที ขึ้นกดปุ๊บ เพื่อนดูสิเนี่ย เห็นไหมพอภูขึ้นมากดตรงนี้มันย่อลงอ่ะ ภูเซ็งมากเลยภูรู้สึกว่าคือภูอยากกดให้มันอยู่ในช่องแนว gap นี้ ก็กดไหม เอาว่าวันนี้ภูถือว่าภูแพ้ ตัวเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วภูต้องการจะกดวันละหนึ่งไม้ <laughs> เนี่ยค่ะ ทุกอย่างบางทีมันเร็วนะคะ ไม่ถึงสิบวินาทีความคิดของเราทำอะไรก็ไม่รู้ ภูก็กดสวน แต่คือแต่เราวิเคราะห์แล้วไง เราคิดว่า คือเราวิเคราะห์ถูกแล้วอะแต่ ผลลัพธ์ที่เราได้ตอนเรากดราคา มันติดราคาไม่ดีอะค่ะ แต่เอาจริงๆนะภูก็ใจไม่ดีนะ คือ เอ้ยก็คิดอยู่นะว่าถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาเราจะทำยังไง อืม จริงๆมันก็อาจจะทำให้เรา เสียหายกว่าเดิมมากๆ เพราะมันต้อง สามเหรียญสองครั้งก็เป็นหกเหรียญนะคะ ถ้าแพ้เนี่ย พอร์ตที่เราอุตส่าห์สร้างมา หกวัน วันที่มาถึงวันที่หกเนี่ย อาจจะไม่เหลืออะไรเลย นี่ภูก็กำลังให้ดูภาพรวมนะคะ โอ้จุดอ้างอิงแนวอยู่ไกลมาก ภูยอมรับเลยนะคะว่าภูไม่ได้ดูทางซ้ายมือเลย แล้วทุกอย่างมันเหมือนเป็น ตาม ที่เรา มองไว้ก็คือโชคดีที่ว่าเห็นไหมคะ เหนือแนวที่ภูตีไว้ตั้งแต่ฝั่งตรงที่เรากดออเดอร์เนี่ย ย้อนมาดูทางซ้ายมือเนี่ย แรงขายเนี่ยแรงมากเลยค่ะเนี่ยจึ๊ก จุดไฮตรงนี้ พอ กลับเอ่อพอจุดไฮต่อถัดต่อมาเนี่ย <laughs> ถัดมาเนี่ยก็ต่ำลงเห็นไหมคะแล้วก็แรงขายก็พุ่งออกมาปี๊ดเลย แล้วแม้แต่จุดไฮพอกราฟพยายามกลับตัวขึ้นมาเนี่ยจุดไฮแต่ละจุดมาจุดนี้จุดนี้จุดนี้ก็ต่ำลงใช่ไหมคะ แรงขายเขาเยอะค่ะ ดูสิคะเนี่ยแม้แต่ตรงนี้เนี่ย พี เอ ของแนวย่อยตรงนี้ก็เนี่ยแรงขายก็มาแรงเนี่ยตรงนี้ก็แท่งแรงและที่สำคัญนี่คือแนวที่เราตีคือเมื่อกี้ภูตีแค่จากโดจิคือแค่ตรงนั้นใช่ไหมคะอันนี้แค่เราอยากมาลองเช็คในอดีตดู มาลองเช็คแนวของอดีตว่ามันเป็นยังไงอ่ะอือหือ ถึงว่าเราชนะได้แบบ ขาดลอยอะค่ะ <laughs> คือตอนแรกเราคิดว่าเราเบิ้ลไม้เราเพื่อว่าราคาแรกเราคิดว่ามันติดราคาไม่ดี เพราะว่ามันต่ำกว่าช่องแนวแก๊ปที่มันมีราคา ที่มันมีแรงขายเยอะ แต่ว่ามันก็ยังชนะ เพราะตรงนี้แรงขายก็เยอะ เหนือแนวก็แรงขายเยอะค่ะ เนี่ย ก็ไม่แปลกใจนะคะ แต่ปัญหาต่อไปก็คือภูกำลังคิดว่าแล้วภูจะ เออเอาภาพรวมตอนอธิบายกราฟให้เพื่อนๆดูได้ยังไง ตอนหลังภูก็เริ่มคิดได้อะค่ะ คือภูก็พยายามทำให้ทุกคนได้ภาพได้มองเห็นความชัดเจน เราก็มาดูภาพอธิบายออเดอร์นี้ของคุณเลยดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา หนึ่งหนึ่ง อืม อ่า นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ คือภูก็เลยตัดสินใจใช้มุมมองกว้างของภาพกราฟที่ time frame สิบ นาทีแทนนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ย่อ ให้เล็กลงมานิดนึง แท่ง แท่งเทียนมันจะมีน้อยลงนะคะ แต่ มันก็จะเป็นภาพที่ ใกล้เคียงกับ time frame หนึ่งนาที แต่แท่งเทียนมันจะน้อยกว่า คืออย่างน้อยแท่งหนึ่งมันจะรวม แท่งหนึ่งมันก็คือแท่งเทียนหนึ่งนาทีสิบแท่งรวมกัน ใช่ไหมคะ นี่เราก็ได้เห็นเลยค่ะที่ time frame สิบนาทีว่าเนี่ยแรงขายตรงนี้เขาก็แรงใช่ไหมคะ ภาพตรงนี้อาจจะไม่เหมือนแนว แนวหนึ่งนาที แต่ว่ามันก็เห็นว่าแรงขายตรงแท่งนี้เยอะ นี่แม้แต่ตรงนี้เลยค่ะ จุดที่ภูเข้าออเดอร์เห็นไหมคะ มันเป็น doji ที่ มาปิดอยู่ตรงเนี้ย คือแท่งก่อนแท่งออเดอร์เนี่ยนะคะ แรงขายมันเยอะค่ะ ก็คือแสดงว่าแรงซื้ออ่ะขึ้นไปเหนือแนวนี้ไม่ได้แน่นอน เราก็มาดูภาพ เดี๋ยวคุณเนี่ยค่ะสิบนาทีพูดเน้นๆก่อนนะคะ อันนี้คือกราฟสิบนาที ได้ภาพรวมของกราฟสิบนาที แต่พอภาพออเดอร์ที่ผมอธิบายภาพซูมผมก็ใช้ time frame หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือจุดอ้างอิงแนวทางซ้ายมือภูก็ย่อค่ะ ตัดออกมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เนี่ย เหมือนในภาพในคลิปที่ภูให้ดูเมื่อกี้ จุดอ้างอิงแนวนะ ตรงนี้ก็มีแรงขายเยอะ นะคะ จุดหาจากปลายไส้ตรงนี้เนี่ย ต่ำลงเนี่ย จากจุดนี้มาจุดนี้ต่ำลง อันนี้คือโดจิที่ชมพูใช้เป็นจุดอ้างอิงแนวแกปนะคะ ซึ่งมีแกปอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ ที่สำคัญที่น่าสนใจเพราะแท่งออเดอร์เปิดแกปต่ำลงตรงเส้นกิจเลย เห็นอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะสวนเทรนได้นะคะบุกก็ คือแรงซื้ออ่ะมันขึ้นมาแล้วมันหมดแรงมันหมดแล้วแรงซื้อมันหมดแล้วเพราะมันขึ้นมาแล้วมาปิดในนี้เลย มันแต่มันไปต่อไม่ไหว แท่งออเดอร์เปิดแกปต่ำลงก็รอ reject ตรงนี้แล้วก็ค่อยกดสวนเทรนนะคะ ก็เนี่ยค่ะที่มันต้องเบิ้ลเพราะว่ากดครั้งแรกอ่ะมันมาติดตรงนี้ มันต่ำอ่ะ มันต่ำเห็นไหมคะตรงนี้จุดที่หนึ่งต่ำกว่า แนว แกปของเราก็เลยรอย้ำความจริงตอนย้ำรอบสองภูก็กะกดตรงนี้เลยนะคะก่อนหมดเวลาเนี่ยนิดมันก็ยังติดย่อลงมา แต่มันก็มาอยู่ในช่องแนวแกปพอดีตอนแรกคิดว่า อย่างน้อยเสมอก็ยังดีวะ <laughs> แต่ก็ชนะไปนะคะ ไปก็มาดูภาพรวมตรงนี้ก็คือ วันที่หนึ่งจนถึงวันที่หกนะคะ พอร์ตภูก็ วันนี้ได้กำไรไปเลยสองไม้ ห้าจุดศูนย์ห้า กำไร จากเมื่อวานวันนี้ก็เป็นจากเมื่อวานมาถึงวันนี้ก็เป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง เหรียญค่ะ ก็ยังไงก็มาพบกับชมพูในวันถัดๆไปนะคะ กับ challenge เทรดวันละหนึ่งไม้ สามสิบ วันค่ะ ก็จะมารอดูกันว่าชมพูจะทำได้ถึงเท่าไหร่กัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ